20 100นี่พริกแกงอะนะ น่ากินมากๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูที่ว่าหลานอยากจะกินนะคะ ผัดคะน้าหมูกรอบแต่เสียเวลาไปหน่อยนึง เพราะโกหนุ่มทำหมูกรอบเองสูตรหมูกรอบเราก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ วันนี้โกหนุ่มทำหมูกรอบมาร้อนๆเลยเนี่ย จะไปซื้อหมูกรอบมาผัดคะน้าโกหนุ่มบอกอย่าซื้อแต่หมูมาแล้วกัน นี่โกหนุ่มก็ผลิตหมูกรอบขึ้นมาแล้วของโกหนุ่มรับรอง ฝีมือกินดีกว่าโกหนุ่มเนี่ย ซื้อหมูมา
คะน้าหมูกรอบนะเดี๋ยวก็หนุ่มบ้างเอาไว้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
ได้กี่ชิ้นนะหนุ่ม
อันนี้ชิ้นหนึ่งก่อนอีกชิ้นหนึ่งกำลังทอดอยู่
ซื้อมา1 กิโลได้2 ชิ้น1 กิโล3 ชั้น160 บาทได้2 ชิ้นนะคะนี่
ช่วงราวนมนะ
ช่วงเราท้อง3 ชั้นแต่ว่า ใน3 ชั้นนี้จี้เพ็กจะเลือกที่ว่าเอาบางๆหน่อยติดนมมันติดเราท้องมันติดเราท้องมัน3 ชั้นอร่อย ต้องเลือกอย่างเงี้ย เนี่ยได้มา2 ชิ้นนะคะ160 ชิ้นนี้80
อีกชิ้นหนึ่งกำลังทอดอยู่นะ
นี่
นี่ก็หนุ่มบ้างไว้ให้จี้เพ็กบ้างง่ายๆนะ
ตอนนี้จะหั่นหมู
ใหญ่ไปไหม
ใหญ่อร่อย ร้อนอยู่
เสียงกรอบเสียงกรอบดีนะ เสียงเหมือนจะกรอบได้ไหมนะ
กรอบ
ขนมเทสักอัน ระวังนิ้ว
น่าอร่อยน่าอร่อย กินอย่างนี้ก็อร่อยแล้วนะ
โอเคเปลี่ยนใจ หมูกรอบจิ้มน้ำจิ้มพอ เอาที่เบก ไม่ผ่านแล้วนะ
ผัดนะ ตั้งใจจะกินผักคะน้าอ่ะเดี๋ยวเราจะไป
อ้าวเดี๋ยวมีอะไรบ้างมีคะน้า ทั้งใบทั้งก้าน
มีคะน้าเอาทั้งใบทั้งก้านเหลาที่โคนให้สะอาดเหลาให้เคลื่อมนะ เอาทั้งโคนทั้งใบ แล้วก็มีพริกขี้หนูแดงๆพริกจินดาใส่หน่อยนึงแล้วก็เทียมสับนะคะแล้วก็เครื่องปรุงอยู่ที่ขัวร้อนแล้วจะมีน้ำมันหอยมี ไอ้พวกซอสตรงนี้อยู่ในหัวนอกแล้วอันนี้
ไม่
เดี๋ยวรักกินนะอันก่อน อร่อยเดี๋ยวต้องเอาเล็กๆอันใหญ่แค่ไม่หมด
กรอบถึงอะไรนะแม่บอก
กระเทือนถึงดู สมองดู อร่อย อร่อยจริงอะ ไม่ได้โม้กินได้จริงๆอะลูกก๊อฟก็ต้องมี กินมากไขมันมาได้โอเคตามนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ
ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ
เพราะนี้ก็
ผมก็ไปกินมาหลายที่นะ มันสู้แม่ไม่ได้อะของแม่อร่อยสุดอะ ถ้าเราบอกว่าแม่อร่อยเราก็อด
เดี๋ยวอดนะ
ใช่ไหม
เข้าใจย่อนะรู้เรา เข้าใจย่อเรา
เรื่องของเรื่องวันก่อนหลานจี้เพ็กไปซื้อหมูกรอบมา แล้วมาให้จี้เพ็กผัด ใช่ไหม
ครึ่งโลวันนั้น ไม่ลอยเท่านี้ไม่ลอยเท่าเหมือนเราทำสดๆมันมาก็เหี่ยวแล้ว มาจากที่ร้าน350 310 บาท600 325มัน650เลยนะ325ซื้อเข้ามาครึ่งโลวันอาย มาถึงบ้านมันก็เหี่ยวไม่อร่อยแล้วเรากินที่ร้านมันอร่อยหลานมันชอบมาก นี่ต้องเอาหลานเป็นเกณฑ์ทำกับข้าวแต่หลานไม่ค่อยอยู่ทำแล้วมันไม่กันกินใส่เลยนะคะผัดเลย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  กระเทียมเจียวทีนี้เราต้องหยอดน้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึง แล้วทีนี้เราต้องใส่ซอสหอย ผักแค่นี้นะเราก็กะเอาประมาณ1ตาหลิว1เจนสีแล้วกัน อย่างนี้นะไม่อร่อยเราก็ค่อยเติม นี่ใส่น้ำตาลทรายเอาน้ำตาลทรายนะคะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะ
นี่ไม่เค็มมากนะคะเค็มมากไม่ได้พริกนี่ใส่เลย ใส่ให้มันสีสันน่ากิน พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม กะดู เดี๋ยวนี่แหละอันนี้หมูนี่ลงไปเลยเนี่ยพิเศษจานนี้แล้วก็ไม่ขายนะจานนี้ขาย นะขายเท่าไหร่
<laughs> ก็มีอยู่3-4ชิ้น
ขายเท่าไหร่ดีนี่
นะปกติที่ร้านมันจะมีอยู่ 4-5 ชิ้นนะ
เราซื้อมาครึ่งโล โลหนึ่ง160ไอ้นี่80 บาท80เอา80พะน้ามา20 100ลงไป
โอ้ โห
เราต้องรีบปิดแก๊สนะคะ น่ากินมากๆเลย100 บาท80โอ้ยอย่างชิ้นหนึ่งก่อนเนี่ยนะ
มีชิ้นหนึ่ง
อ๋อไอ้โรคชิ้นหนึ่ง80นี่80ถูกแล้วถูกแล้วนี่ครึ่งโลก่อนเราซื้อมาโลหนึ่งอะเรางงอะ
เรางงอ่ะนี่วัยรุ่นแล้วเรางง
เรางงอะ โอ้จานนี้ทุนมา80 บาท
คะน้าเท่าไหร่
คะน้า20 บาท
100พริก
คะน้า20พริกมาทั้ง2 บาท 3 บาท แค่4-5 ดอก หมูครึ่งโล80คะน้า20 100นะ ซื้อหมูมาเนี่ยกินได้2 อย่างไอ้โน่นไว้อีกมือไว้จิ้มก็ได้
ถ้าเป็นที่ร้านเท่าไหร่ครึ่งโล300หมูกรอบ
ครึ่งโลวันนั้นเราซื้อ320นะ
320นะ
325เขาขายโลละ100โลละ650โอ้โห หวานใจสวยจริงๆนะคะ
หิวแล้ววันนี้รอหมูกรอบนานแล้ว
มาเร็วมาเร็ว เสร็จแล้วนะคะคะน้าหมูกรอบ น่ากินมากๆเลยมาทำการชิมแล้วตอนนี้ มาทำการชิมนะคะ น่ากินมากๆเลยเนี่ยสูตรนี้แหละอร่อยที่สุดแล้ว แล้วจี้เพ็กจะชิมแล้ว คะน้ากรอบๆกำลังดีเลย หมู เยี่ยม อร่อยมากๆเลย
รสชาติเป็นไงครับ
กินถูกเนื้อหมูนะเนื้อหมูก็หนุ่มเขา ตอนที่จะไป ทอดในหม้อร้อนๆอ่ะ แกก็คลุกเกลือหน่อยนึง ได้รสชาติพอเคี้ยวแล้วที่หมูออกเค็มนิดๆถึงผักนี่เราก็ความเค็มเราก็น้อยลงพอดีกันเป๊ะเลย
อันนั้นก็ต้องชิมหมูก่อนนะว่าเค็มหรือไม่เค็มนะ แต่วันนี้ก็หนุ่มลงเกลือใช้ได้อยู่ <laughs> เค็มใช่ไหมเค็มนิดนึงนะ
หมูเค็มนิดนึงแต่ว่าเราผัดกับข้าวอ่อนเค็มนิดนึงมันจะได้พอดีเป๊ะ กินดีกินดีใช้ได้สูตรนี้
ต้องผัดร้อนๆกินร้อนๆนะรีบๆกิน
เรื่องหมูกรอบอันจี้เพ็กจะแนะนำให้เข้าไปดูในคลิปของโกหนุ่มนะคะ แกหนุ่มแกทำมาแล้วหมูกรอบที่ตอนที่เราจะ มาทำไอ้หมูอบผักกาดดองแห้งอ่ะโกหนุ่มทำมาแล้วหมูกรอบสูตรของโกหนุ่มนี้ง่ายๆถ้าสมมติว่าเราไม่มีหม้อทอดลมร้อนนะเราทอดในกระทะก็ได้นะคะเอาใส่กระทะน้ำมันใส่แล้วก็ทอด ต้มก่อน ทำมาแล้วทำให้ดูมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว อร่อยทำตามได้นะคะเด็กๆสูตรนี้ การผัดคะน้าเนี่ยเคล็ดลับอย่าผัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอโดนน้ำมัน หน่อยนึงแล้วก็ขึ้นนี่มันกินจะไม่อร่อยมันจะเหม็นเขียว ผักคะน้าเนี่ยนะคะผัดให้มันถึงไฟสักนิดผักคะน้าแล้วมันจะอร่อย นะคะกินแล้วมันจะไม่เหม็นเขียวจะไม่แข็งจะไม่กระด้างคนที่มีฟันปลอมฟันอะไรก็กินสบาย นะทำแบบเนี้ย ง่ายๆสูตรไม่มีอะไรยาก แล้วก็วันนี้จี้เพ็กจะกินในเนี้ย
ยำปลากระป๋องนะวันนี้
ปลากระป๋องกินง่ายๆปลากระป๋องก็อร่อยยำง่ายๆ อร่อย คลิปนี้อย่าลืมนะคะทำตามเราจะได้กินอร่อย สูตรนี้เด็กๆไปทำตามได้ถ้าเราไม่สะดวกในการที่ว่าทำหมูกรอบเองเราไปซื้อก็ได้ซื้อมาสักชิ้น2 นิ้วเนี่ย มาสับๆเอามาผัดคะน้าไอ้นั่นก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี้วันนี้คนหนุ่มแกอุตส่าห์ทำให้มันก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งคนทำหมูกรอบอะไรช่วยๆกัน นะเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะแล้วเข้าไปในช่อง Facebook ของจี้เพ็กก็ไปช่วยกันกดติดตามให้ด้วยให้กำลังใจจี้เพ็กหน่อยนะคะ จี้เพ็กขอ แนะนำสินค้าของคนหนุ่มเนี่ยมีหลายตัวเดี๋ยวนี้ นี่จี้เพ็กทำปลาชิงช้างทอดกรอบนะคะชิงช้างทอดกรอบของจี้เพ็กนี่ โอ้อร่อยมาก เนี่ยจะเทให้ดู
กรอบมาก
กรอบมากกินอร่อย อันนี้มันอร่อยจริงๆเนี่ยกรอบจริงๆเนี่ย เนี่ยทอดต้องทอดให้เป็นนะคะชิงช้าง นี่ทอดแบบโบราณ
อันนี้ไม่ได้ทรงเครื่องอะไรนะอันนี้ทอดกรอบเฉยๆนะ
ไม่ใช่ ไม่ ทอดกรอบล้างให้สะอาดก่อนล้างความเค็มอะไรออกหมดนี่ไม่มีเค็มแล้ว ถ้าแบบนี้นะคะ เราไปกินนะเราอยากไปยำ หั่นหัวหอมพริก ใส่เข้าไปบีบมะนาวหน่อยนะคะยำอร่อยมาก ให้กินกับไอ้พวกน้ำอะไรแก้ควยก็อร่อยแบบเนี้ย มันไม่เค็มมากนี่ที่ไปทำผลิตมาใหม่ๆเลย ขายที่200นะคะ คั่วปอกไม่มีกี้ไม่มีก้างเรียบร้อยหมดสะอาดสะอ้าน นี่สินค้าตัวใหม่ของจี้เพ็ก ทอดกรอบเลยอร่อยรับรองสั่งโกหนุ่มไปกินดูนะคะ ทั้งทอดกรอบและอย่าลืมนี่สินค้านี่ของจันแสงมีน้ำจิ้ม3รสซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว แล้วอย่าลืมน้ำตาลดอกมะพร้าวถ้าไม่เข้าใจก็เอ็กไลน์ไป ให้ หาโกหนุ่ม มาบอกให้มีอะไรบ้าง
ครับไลน์ตามเบอร์โทรของกหนุ่มได้เลยนะไลน์มาแล้วเดี๋ยวกหนุ่มจะส่งรายการให้นะคราวนี้มีสินค้าตัวใหม่ก็คือมีอันนี้นะ
ต้มไฟ
ส้มควายนะว่าทำแกงส้มต้มส้ม แล้วก็มีถั่วเหลืองเจ้าฟ้านะอันนี้ตัวใหม่ ถั่วเหลืองเจ้าฟ้านะตัวใหม่ ไว้พร้อมชงกินได้ แล้วก็ของจี้เพ็กก็มีเหมือนเดิมนะมีไตปลาแห้ง
คั่ว
น้ำซุปคั่วนะ พริกแกงก็ เหมือนเดิมนะครับมีพริกแกง
น้ำตาล
คั่วพริกสด แกงส้มมีทุกแกงนะ
น้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอมด้วย
มีน้ำตาลด้วย
แล้วกุ้งแห้งเนี่ย กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งสวยๆนะ
สวยมาก กุ้งแห้งสวยมากอย่าพลาดนะพลาดไม่ได้ยิ่งกะปิของโกหนุ่มมาโอ้โหสุดยอด เยี่ยมเลยหาไม่ได้แล้ว ทำน้ำพริกน้ำอะไรอร่อยมากแกงก็ได้น่าทำข้าวยิ่งทำข้าวคลุกกะปิโอ้โหมันหอมฉุยเลยน่ากินมากๆเลย
ครับฝากด้วยนะครับ
นะ จี้เพ็กขอขอบคุณมากนะคะ FC ของทุกคนขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ชุบ พิว ลอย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 